ดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิวลาบูบูนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะว่าเป็นยังไง อย่างแรกอันนี้คือข้างหน้านะคะ นี่หมวกน้องถอดได้นะคะแต่ไม่อยากถอดใส่กลับไม่ได้ค่ะอันนี้คือข้างหลังนะคะ ค่ะลาบูบูจบไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ อันต่อไปเราจะมารีวิวโคมไฟ ดี ไอ วาย กันค่ะนี่โคมไฟ ดี ไอ วาย นะคะเราจะทำอะไรก็ได้เลยตามใจเรานะคะอันนี้คือโคมไฟนะคะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูก่อนนะ นี่ค่ะไฟแบบนี้เลย นะคะ อันนี้เราไม่ต้องตกแต่งก็ได้เพราะว่าน้องแบบ มันชอบมันชอบหลุดนะคะก็เลยอันนี้ไม่ได้รีวิวแบบ ดี ไอ วาย นะคะต่อไปอันนี้ แป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะเป็น Cry Baby นะคะอันนี้คือข้างหน้าเอ๊ะอันนี้คือข้างหลังนะคะโดยขนน้องจะนิ่มๆนะคะ อันนี้ข้างหน้าค่ะ ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ก็ Cry Baby เหมือนกันนะคะแต่อันนี้เป็นตัวสีฟ้าของแม่นะคะ อันนี้ข้างหน้าค่ะ อันนี้ข้างหลังนะคะ ต่อไปเรามี รีวิวไม้กระทะอันนี้กันค่ะอันนี้เราเปิดไฟได้เลยด้วยนะคะตรงปุ่มนี้เลยสีม่วงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะอย่างนี้แต่เราบอกว่าปู่กับย่าเราไปซื้อมานะคะแล้วเขาบอกว่ามันจะมีเพลงแต่มันไม่มีเพลงค่ะ อันต่อไปนะคะ อันต่อไปเป็นอันนี้ค่ะเด็ดที่สุดนะคะอันนี้เราจะเปิดไม่เป็นเพลงก่อนนะคะ แบบไม่มีเพลงอะค่ะ อันนี้อันนี้คือไม่มีเพลงนะคะ อันนี้คือไม่มีเพลงเนาะ นี่ค่ะไม่มีเพลง ขอใหม่นะคะ